นะคะท่านจำรัสคงน้อยค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงบริเวณตลาดต้องชมบ้านเชียงแห่งนี้แล้วนะคะ
ทุบโป๊ะแล้วเป็นหรือเปล่า
ตอนนี้ท่านก็กำลังเยี่ยมชมนะคะบูธจำหน่ายสินค้า
นี่นี่นี่เป็นเป็น มันมันก็คือไอ้พวก เพชรพลอยอะไรนี่แหละนะ
ให้กับชุดการแสดงศิลป
นะครับกับผมนายประเสริฐฝ่ายชาวนาพาณิชย์จังหวัดอุดรธานี ต้องกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นครับ ห้าพัน ปี โดยเฉพาะนะครับวัฒนธรรมไทยพวนนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชุมชนท้องถิ่น ในขณะเดียวกันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแหล่งหนึ่งของจังหวัดอุดรธานีที่ ประชาชนนะครับไม่ว่าภายในประเทศหรือต่างประเทศนะครับที่พิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะครับเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับก็เกิดโรคระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
นี้ รัฐบาลมีนโยบายในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้มแข็งจากเศรษฐกิจฐานรากในประเทศ และมีนโยบายที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน หรือเศรษฐกิจท้องถิ่น หรือ local economy รวมทั้งมุ่งเน้นการยกระดับรายได้ให้กับผู้มีรายได้น้อยอย่างทั่วถึง เพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศมีความเจริญเติบโตอย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ที่ท่านพาณิชย์ได้ได้วางแนวทางเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานกระตุ้น
ดิฉันจะขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ ร่วมนับไปสู่ความ สี่ สาม สอง หนึ่ง และนี่คือพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ กับกิจกรรมกระตุ้นและเชื่อมโยงการจำหน่ายสินค้าและบริการในตลาด Happy and Variety สงกรานต์ Festival สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ช่วงนี้เรียนเชิญ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ภาพสื่อมวลชนนะคะ ค่ะ ก็เป็นชุมชนที่เข้มแข็งมากๆเลยนะคะสำหรับชุมชน นี้มีทั้งน้ำมันนะคะ น้ำมันพืช น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ
ดีแล้วดีแล้ว โอ้ที่บรรลุนี่ของดีเลย ของดี
ราคา ยี่สิบแปด บาทต่อขวดนะคะ วันนี้เรามาจำหน่ายเพียง ยี่สิบ บาท สิบ บาทนะคะ โอ้โห นี่ท่านรองผู้ว่ามาขายให้เองเลยนะคะ
ชาวบ้านเชียงนะครับสินค้าคุณภาพนะครับโดยพาณิชย์จังหวัดได้นำมาเสนอขายในราคาต่ำกว่าทุนนะครับอันนี้ก็เป็นการช่วยพี่น้องประชาชนให้ประหยัดรายได้ ประหยัดรายจ่ายนะครับเพราะว่าในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับอะไรที่สามารถจะลดรายจ่ายได้นะครับเราก็คงจะต้องช่วยกันนะครับเพื่อเข้าสู่ภาวะปกติดังนั้นในการที่ท่านพาณิชย์มานำทีมมานะครับนำสินค้ามาขายพวกเราก็คงจะเป็นการช่วยลดรายจ่ายเราได้ในระดับหนึ่งครับขอบคุณครับเชิญชวนทุกคนนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณระยะห่างนิดนึงนะคะ ต่อแถวแบบเว้นระยะห่างนิดนึงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ท่านประธานในพิธีก็จะได้ไปเยี่ยมชมนะคะ ตลาดชุมชนนะคะ ตลาดต้องชม
ไอเรา
จาก
เขาหกกวน
ตรี นะคะ
ไม่เป็นไร แต่โครงการที่รัฐบาลกำลังกำลังให้มา
ทาง ของเราด้วยนะคะ เป็นแบบสอบถามความพึงพอใจ
ขอไม่ได้
เชียงคานเนี่ยเออเออมันเชียงคาน
ความสวยงาม ถ้าท่านสามารถทำได้น่าเราเป็น อันเนี้ยรวมรวมถึงคนถึงควายเป็นวิถีชีวิตที่เราเราไปดูในในผ้าพวกอะไรพวกนี้ นักท่องเที่ยวมาให้ทำเหมือนภาพวาด และขายภาพวาด
ครับ
ผมไปฝรั่งเศสเนี่ยไปหลงซื้อมาไม้คือภาพถ่ายแล้วมาทำเป็นติ๊ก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 กับสี ช่วยกันพัฒนาบ้านเรา
เบาๆเครื่องได้
ก็ คือคือส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งมันก็เป็นเอกลักษณ์ของเราอีกส่วนหนึ่งก็ผลิตเพื่อเอาใจลูกค้า แต่แต่กลุ่มคนที่ก็ชอบแบบแนวอนุรักษ์ก็มี
อันนี้ก็เป็นเป็นดินของบ้านเรา
เออ เนี่ยดีดีแต่ว่า
แล้วก็เป็นสีของเราด้วย
อันเนี้ยท่านต้องไปดู เอ่อ ถ้วยกาแฟแต่ปัญหาคือถ้า ถ้าเขาจะเอากลับประเทศเขามันมันเอากลับไม่ได้มันขายไม่ได้ มันต้องมันต้องไปคิดอีกทีของพวกนี้เขาก็ชอบนะ
แม่เหล็กไป
เขาก็อยากสะสมแต่สมมติว่าคนจีนมาดูบอกเอ้ยชอบเว้ย สั่งพันชิ้น พันแม่ สั่งสามพันชิ้นมหาวิทยาลัย เอามาออกแบบ อืม อันนี้เปเปอร์มาเช่เนี่ย เขาเรียกเขาเรียกเปเปอร์มาเช่